สวัสดีครับ พบพ้อกับครัวหอยแครงอีกเช่นเคยครับ นี่ครับ มื้อนี้ครัวหอยแครงเราจะทำการ ต้มเปรตปลาไหลครับเนี่ยครับ ตอนนี้ทีมงานก็ทำการ จีบักพริกครับ ธรรมชาตินะครับ ดังเตาถ่านมันถึงได้ฟินฮะ
ต้องมาถือ
แต่เขาก็จะตำบักแตงด้วย
ว่างันหลายเลยนะสามคนสามคนเหรอ
ฮะจ่าซันเดย์เลย ใจซัก มาอยู่อะเห็นถามเลย
โอ้หอมกับละ10 บาท สุดจัดไอ้ตรง
สุดจัด ประหลัดบอก
เนี่ยผักกระแยงไอ้ นี่แล้วว่าใส่น้ำมัน
ปลาเค็งตายนะปิ้ง
ผักกระแยง
เครื่องเขาก็จะมี ขิง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ติดตามครับ นี่ครับ
เลือดโดนไหลจนถอดแมสนะ
หมูนะ
ผู้ใดถอดเขาเนาะ เขาถอดแมสเลย
แล้วเขาน่ารักอยู่
น่ารักดีเด้หน้าตาดี
นี่ครับโอ้ยเพิ่นเอาละข้าวโลใส่ดูดจุ๊บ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 ครับ มันน้อยได้ครับนี่พุ่นน่ะว้ายพุ่นน่ะ ว้ายตัวใหญ่ดูดจุ๊บจุ๊บเลยเดี๋ยวไหนพุ่น นะครับ ต้มแซ่บๆครับ ไปหาฟืนกัน ครับ วิธีลูกทุ่งครับ ดังฟืนต้มเอี่ยนครับเนี่ย บ้าน เฮ้ยตัวใหญ่เลยครับนี่ พูดนะ พูดนะปื๊ด โคตรเอียนเลยครับนี่พูดนะ อุ้ย
โอ้ต้องได้ซับเลย
ฮะ
นี่ <laughs> ต้องได้ซับเป็นท่อนนะ ซับออกจักหน่อยนะ
ตีนงัว ยำตีนงัวครับ บะ
ซุมนี้ก็มากินดีนะ ซุมนี้นะซุม ต่อม้อ
มาสิ
เขาก็บ่มีเวียกคือกันนะ
มียังกับต่อม้อละ บ่ได้อยู่บ่ได้นั่น บ่ได้ถูกจับมาเนาะลาวก็เลย
อหย่าง นะ เข้าอันหนึ่งมานอนครับนี่ครับ
มันจะตัดตัวอะไรอ่ะ
เนี่ย
เพลงเพราะบรรยากาศ
เดี๋ยวก็จะต้มให้ ความคาวมันออกก่อนครับ เนี่ยครับ เครื่องเขา ใส่เกลือลงไปครับนี่ ของแท้เลยต้มแท้แล้วครับบัดนี้ ครับ เปียก ทั้งพริกแห้ง
พริกแห้งกับ พริกปิ้ง เขาเรียกว่าพริกย่าง
จี้พริกจี้ครับ จี้บักพริก
เดี๋ยวฉันถ่ายของฉันก่อนแล้วกัน
บักพริกใส่พริกรดน้ำครับ
เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวฉันใช้แอปนี้จ่ายแล้วกันนะ
เออแกฉันก็เพิ่งถอนเงินมาจากแอปพลิเคชันเหมือนกันเลยนะเนี่ย
นี่คุณใช้เงินกู้ออนไลน์อยู่เหรอครับโควต้าเงินคุณสูงมากเลย
เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มเงินกู้อย่างเป็นทางการแล้วนะที่กู้สูงสุดได้ถึง50,000 บาทแล้วก็ที่สำคัญนะเงิน
เอียนกินไป2โบกครับเดินไปจัดมาใหม่ครับ มาถึงทีมงานมาถึง <laughs> มาเด้อครับกินน้ำกันครับนี่ นี่ครับ เราก็ใส่ ตาหน่อยหนึ่งครับเพื่อเป็นสมุนไพรครับ เชฟเรายังต่ำอยู่ครับนี่
ตัวมันตัวละโลมันบ่
เนี่ยครับบื้
ไปเชฟตัวนี้แหละ
อ
ที่ผมบอกให้ฟัง
นี่ครับ โอ้ยบ่มันน้อยๆครับ
อย่าเถอะ เด็ก อีหลี บ่ไหวมื้อนี้
เนี่ยจะบ่ทีเลยไหม คนละแก้วไว้ทางกันแล้ว
บ่แม่นบ่
3 โลครับ
เริ่มกันเท่านี้แหละ
เอาส่วนคนละแก้วไว้ทางกันนะ
เอียนเฮามานี่
ไอ้เด้
เนี่ยครับบื้อมาเด้อมากินน้ำกันครับพี่น้องเอ้ย
ตาเขาเส้นเลือดก่อน
อยู่ทงอยู่ทานี่ครับโอ้ควันเข้าตา
ยามมื้อเช้าบ่อยากลุกพุ่นละ
แบบนี้นะครับ เขากินแบบเพื่อชีวิตครับนี่
มื้อนี้วันอังคารซื่อๆหรอ
ดังฟืนครับ บ้านๆครับ
เออก็เลยลุกมาส่งเด็กน้อยอีก
มื้อใด
อะไร
มื้อใด
มื้อนี้แหละครับ
บ่เอาไปเลยไป
น้ำเหลืองเป็นเอกลักษณ์นะ
ไป สารคามเด้พาแม่มาหาหมอเด้
อ๋อว่า
โดยเชฟโต้งนะฮะ
หายคุยกันลืมอีกแล้ว
เชฟประจำ
ใช่บ่แน่ใจว่าผู้ใดฟังอยู่
ครัวเรานะฮะ
ฟังไม่ไปหาหมอสารคามว่า
อันนี้ก็ มีผักขะแยงครับนี่หอม นี่ อันนี้ก็ หนังกบนะครับ ปิ้นก่อนครับปิ้นก่อน มันยังไม่แห้งมันยังไม่แห้ง กลับก่อน กลับทาง ครับนี่ครับโอ้ยแซ่บขนาดนี้นี่ กับแก้มชั้นดีเลยครับนี่ครับ เนี่ย หนังกบ ครับปื้ยตำบักแตงเขาครับ เนี่ยครับปื้ย เนี่ยแซ่บน้ำกันครับบอก พันกัน ใส่ผงนัวลงไปครับ
บัดอยู่ห้องเว้นท่วงกันยังมีแต่ข่อยท่วงผู้เดียวไหม
ซื้ออย่างก็ซื้ออย่างนอกเขาเลยซื้ออย่างว่าเขาอยู่ในงานไหนเอาชอยเห็นเนี่ยไปหาชุมชนนี่บ่
บัวว่าอาชีพหาเงิน ไม่ได้อยู่พัฒนาชุมชน
นี่ครับ
ติดต่อ
เนี่ยไอ้ไก่
บวชแล้ว
นั่น
มาเด้อครับ เสียงเริ่มค่อยแล้วเนี่ย มาเด้อครับ ตำบักแตง
เรียกปัวเอางานแล้วเนาะ
สดเลยสด
มาเด้อครับกินแล้วกันนะครับ
มา
รอดตาย
แยกตัว
เอาไหม
นี่ว่ะ มีหัวแล้วจ่าเลยหอมอ้อมอ้อม
นี่เนี่ยบ่ได้หรอ มึงกัดบ่
สิงตรงว่ามันบ่เข้ากันเนาะสิงตรงมา
กินกับ
ขาดเลยว่ะ โป่งหลายเนาะ
แกงหอยเนาะ แกงน้อย โอ้ร้อนร้อนเลย คุณเห็นไหมเนี่ย
โอ้จักจิ บ่มีรถเด้ NV แล่นได้อยู่จ้ะ
แรงดีน้ำมันจะเบิดแล้ว เติมสตาร์ทอุ่นนะ นี่ครับ
แอร์เย็น
เด้อครับกินข้าวน้ำกันครับ เนี่ยครับ แทบนับกันครับ ไปเลยครับ
อันตราย
ตักไปเลยฮะ
บ่ได้ว่าเป็นคนเรื่องมากเลย ถ้าซ้อนอะไรที่มันสักๆตัวนี้ เมื่อนั้นบาดปากเลยอยู่เนี่ยเป็นห้อยซ้อนดูดมานะ มือใดมือใดเออมือสีเขาแหละครับ เพราะว่าอันซ้อนเอาออกมาหลายมันบ่รู้ว่าล็อตใดนะไอ้อูมเอาออกมานะ หวยต้นศูนย์เนาะ
ย่ำกระดูกไม่เหลือมีเหลือ เสียใจเด้อเมนูนี่เอาพี่จ่าเราบ่กินเลี้ยงนะ
เรากินก๋วยเตี๋ยว
เอามาหน่อย
เราจะกินก๋วยเตี๋ยวเราไม่ได้กินหลายมื้อแล้ววะ บุญก๋วยเตี๋ยวอันทางที่บ้านอย่างนะกัวไผ่นะ
ปลอดภัย
คุยเราดิ่งมาทางนี้
เคยมากินหม่องเจนนดตอนนึง ช่วงนั้นเป็นคนกินแหละ เป็นวิน กินเบิ้ลเลยได้สองสามคำหรือสดสามคำ
เราไปกินเยอะบอกว่า เขาอุตส่าห์หวังดีให้ได้แล้ว แล้วไม่อย่างไร
เดี๋ยวเรามาใส่ เบื่อ เอาเลยลงคนเลย
ผมมาคลุกเลย โอ้ยจงไว้สิ
อืมเอามารอบนึงแล้ว
นี่แปลงนี้อยู่นี่
ผักแคลโยนใจเนาะ หอมเปรย์
แม่น
บ่มีอะไรครับ ได้สามต้นเนาะสามใบ
โอ้ยแซ่บหลายครับ มาเด้อครับกินแล้วกันครับ
เอ้านึกว่าวางเนี่ย เกือบเว้าเรื่องผู้สาวเนาะบัดนี้
ทีมงานตัดต่ออยู่เลย
เข้าไปแล้วเอา
บ่มีแล้ว พี่กะวะทีมงานตัดตัว
อิ่มไหมครับ จบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ